สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกสมาดูสาวๆเหรอคะ
ไม่ได้มาดูสาวๆ มาร่วมแสดงความยินดีที่งานเขาเปิดนวัตกรรมตัวใหม่
แต่วันนี้หล่อเบยนะคะ
ขอบคุณครับผม แล้วทุกวันนะ
อะไรนะ
ทุกวันนะ
ถ้าอยู่สนามบอลก็จะหล่ออีกแบบ
นี่
หล่อหลายแบบแต่ว่าตอนนี้
อ่าเดอะสตาร์
เกสแซวอีกแล้ว
อ่าโอเค
ตอนนี้เจอเกสต้องเรียกว่าสามีสามี
สามี
สามีสามี
ละครเรื่องสามี
teaser ออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ teaser ออกมาจริงๆอ่ะมันก็หลุดๆออกมาบ้างแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยเอ่อ teaser ก็มีให้ดูทางช่องสามแล้วก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ ที่มีคนดูเยอะแล้วก็ชอบเยอะแล้วก็บอกว่าละครน่าดู
เมื่อวานกับน้องพรีมคู่ขวัญเนาะ
ก็ดีใจครับที่มีคนชอบน้องสาวน้องสาว ก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็ต้องเชียร์น้องเยอะๆหน่อยเพราะว่าน้องบทยากมาก
บทหนักไปอยู่ที่น้อง
บทหนักอยู่ที่น้องเลยจริงๆวันไหนที่ผมมีถ่ายพีมก็มีถ่ายวันไหนที่ผมไม่มีถ่ายพีมก็มีถ่าย นะฮะ
จริงๆมันชื่อเรื่องสามีน่าจะสามีเยอะเนาะ
จริงครับบทหนักทั้งคู่ครับเรียกว่าแต่ว่าของน้องจะยากกว่าผมนะจริงๆเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวน้องเขามากกว่าผมอย่างของเราก็เรียกว่าก็เปลี่ยนเหมือนกันยากเหมือนกัน ยิ่งจุฑาเทพ on air ไปแล้ว Sixth Sense แล้วมาเจอสามีอีกเรื่องเนี้ย ผมว่ามันสามเรื่องมันสาม character เลยก็เรียกว่ามัน มันยากแล้วมันก็ท้าทายพอสมควร
แตกต่างออกไปเนาะ
ใช่ครับ
หล่อทุกเรื่องเลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเป็นคู่จิ้นกับน้องพรีมน้องอายตกลงจะจิ้นกันไหมบ้าง
ไม่รู้แล้วแต่คนดู แล้วแต่คนดูว่าจริงแต่ว่าคนละแนวนะคนละแนวอย่างกับน้องพรีมก็จะเป็นแบบเนี่ยคุณชายอะไรเงี้ยเหมาะกับอายนี่ก็ต้องแบบ
ชอบ กัดอ๋อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แล้วชอบแนวไหนบ้าง
สองแนวเลยนะจริงๆเล่นเล่นกับอายอ่ะจะมีความมันในอารมณ์มากกว่าแต่เล่นกับพีมอ่ะบางทีแบบมันท้าทายความสามารถของเราด้วยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องติดตามดูเนาะ
ใช่ติดตามดูนะครับ
วันเกิดน้องพรีมให้อะไรของขวัญกันเนี่ย
ยังไม่ได้ให้อะไรเลยแต่ว่าอวยพรน้องเขาก็
นั่นสิ
อวยพรผ่านสื่ออีกทีหนึ่งเนาะก็อยากจะให้น้องเขาแบบว่าเป็นเด็กน่ารักแบบนี้แล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปเพราะผมเชื่อว่า น้องเขาจะต้องสวยขึ้นแน่ๆทุกทุกวันนี้สวยอยู่แล้วต่อไปสวยกว่านี้แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดน้องเขายังตั้งใจแบบนี้รับรองว่าในอนาคตเขาจะดังมากกว่านี้แน่นอน
ส่วนของขวัญเดี๋ยวตามไปเนาะ
ของขวัญเดี๋ยวตามไปเอาใจพี่ไปก่อน
เนี่ยของขวัญน่าจะเป็นละครแหละพี่ว่า
ดีครับก็ถ้าเกิดแบบ
คู่กันเลย
พีมเล่นละครเรื่องต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าคิดถึงพี่เกสก็กลับมาเล่นละครด้วยกันใหม่
ใช่ เกก็รออยู่ตรงนี้
ดีไหม รออยู่ตรงนี้ขอให้มีละครเล่น
ค่ะพี่เกสจริงไหมคะกินเงียบอะค่ะ
นั่นไงใครพูดอีกแล้ว
งานอะประเด็นนี้แรก
ไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
เพราะว่ากินมีเสียง
คนก็พูดกันไปต่างๆนานาครับจริงๆก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะมองเพราะว่าด้วยเราไม่มีข่าวด้วยแหละ เดี๋ยวต่อไปพอเรื่องสามี on air จะเป็นข่าวกับอเล็กซ์เกรนเดล ตาม step นะครับบอกว่าผมเป็นคู่จิ้นอเล็กซ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วลืมบอยไปแล้วเหรอคะตัวเองมีสาม
ไม่ลืมรักบอยมากตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้
ให้กำลังใจนางหน่อยนี่
ให้กำลังใจเพื่อนตลอดครับก็ ได้ไลน์คุยกันบ้างได้เจอกันบ้างแต่ว่าเจอกันน้อยครับก็ ให้กำลังใจเพื่อนครับคือเราเชื่อว่านายจะต้องผ่านสิ่งนี้ไปได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วทุกวันนี้ก็สภาพจิตใจเพื่อนก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอยากจะให้ดูแลตัวเองครับแล้วก็เป็นห่วงเสมอรักบอย
ค่ะแต่ไอ้คำว่ากินเงียบนี่มันอาจจะมาจากบอยไหมคะประเด็นเนี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่อยากพูดถึงอ่ะสงสารเพื่อนแต่ว่าก็ อยากจะให้คนมองหลายๆมุมนะ อย่าตัดสินอะไรแค่ภาพที่เห็นผมว่า
ฝากแฟนๆเนี่ยค่ะวันนี้แฟนๆก็มาเชียร์มากมายเลย
ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับทั้งแฟนคลับของผมแล้วก็ทั้งขาประจำขาจรแฟนคลับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยฮะก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าละครเราก็จะกำลังจะ on air อีกก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใช
พี่เกดถึงมีคน่ ไปแอบถามนะคะ
อ่า แล้วละคร ละครก็ใกล้จบแล้วเรื่อง
อืม
Sixth Sense แล้วก็เรื่องใหม่ก็มีโฆษณา
ใช่
on air แล้วก็คือสาม
อืมสามีนะคะอันนี้เล่นกับน้องพรีมนะคะ
ีเออ
แล้วก็ต้องถามด้วยคือก็บอกว่าเกดอ่ะชอบอายกับมนเน่ก็คือคู่กันแต่ก็บอกว่า
ค่ะ คู่กันในละคร เออ
อายอ่ะไม่ชอบเกดเพราะอายอ่ะชอบทอม
เออ
เออตอนนี้เขาบอกว่าทอมเนี่ยเข้ามาในชีวิตคนมากขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับคุณจ๊ะ จิตาภากับคุณหลุยส์สกอต
ค่ะ
รวมไปถึงคุณนุ่นด้วย เห็นพี่เก๊อยู่กองเดียวกัน ก็เลยต้องถามหน่อยว่ารู้เรื่องไหมซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนเขามีประเด็นกันว่าจ๊ะจิตาภาสนิทกับพี่หลุยส์สกอตมาก จนทำให้คุณนุ่นเนี่ยต้องมาตามเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยจนมีปัญหาการกับคุณจ๊ะนะคะอ่ะเดี๋ยวไปถามหนุ่มเก๊กันค่ะ
ค่ะ ใช่
เราเขาตั้งฉายาให้ว่าเกสกินเงียบ
เกสอะไรนะ
เกสกินเงียบ
เงียบ
รู้สึกยังไงฉายานี้บ้างพี่
กินเงียบหมายความว่ากินก๋วยเตี๋ยวกิน
ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องสาวๆแบบคบใครก็ไม่ค่อยมีใครรู้ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เอาจริงๆผมว่ามันก็อยู่ที่อยู่ที่คนมองนะไอ้คนที่บอกว่าผมกินเงียบก็อาจจะไม่เห็นผมก็ได้ถูกป่ะ
ค่ะ อ่า
เก็บข้อมูลดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่คือ ผมผมถ้าสมมติว่าผมจะมีใครผมคงปิดไม่อยู่อะครับกล้องเยอะขนาดนี้
อ่า
ก็เรียกว่าจริงๆก็ตอนนี้ยังยังไม่มี
ก็ไม่มีกินไม่มีคุยไม่มีคุยสับต่อไป
ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่า เวลาให้ตัวเองยังไม่มีเลยเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ถ่ายจุฑาเทพทั้งหมดห้าเรื่องอ่ะก็ยังต้องมาถ่ายละครเรื่องสามียังต้องถ่าย The Sixth Sense อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่า ไม่เคยทำงาน เยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ก็แต่ก็มีความสุขครับ พอเราว่างปุ๊บเราก็อยากจะมีเวลาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องนั้นก็ตอนนี้ยังไม่มีจริง
ขำไหมคะฉายานี้
ๆขำครับ
เห็นเรื่อง
กับน้องอายนี่มีข่าวกิ๊กกันมาตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายแล้วนะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรครับ ด้วยความสนิทด้วยแหละครับแล้วก็ เล่นกับน้องเขาบ่อยอะไรเงี้ยครับคนคนก็คิดได้ว่าเป็นข่าวแต่จริงๆไม่มีอะไรครับ
แล้วมาภาคสองยังสนิทกับอาอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
สนิทมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสนิทเป็นเพื่อนจริงเป็นเป็นน้องอะไรอย่างงี้อย่าเข้าใจผิดก็เพราะว่าตั้งแต่ซีซั่นแรกอ่ะเหมือนกับเหมือนกับอายเขาก็ยังใหม่อยู่ พอเขาได้เริ่มตอนนั้นเขาก็เริ่มถ่ายละครหลายๆเรื่องแล้วพอเขามาเล่นซีซั่นสองเหมือนเขาก็เก่งขึ้นนะเก่งขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ด้วยบท ของผมกับอายเนี่ย มันจะเป็นแนวที่แบบว่าออกมาเป็น comedy เล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นหลักอะไรมากก็สนุกสนุกครับแล้วแล้วก็พอเราเล่นด้วยกันแล้วก็แล้วก็มีมุกกันอยู่ตลอดเวลาก็เลยก็เลยดูสนุก ไม่ไม่ลุ้นครับไม่ลุ้น
มันมีข่าวมาว่าที่จริงอะเราชอบอายแต่อายอะชอบทอมก็เลยแบบแห้วอะไรอย่าง
อายชอบทอมด้วยเหรอ
เงี้ย ประมาณนั้น
อ๋อเหรอไม่รู้ว่าเขาชอบทอมหรือเปล่าผมก็ชอบน้องเขาน่ารักดีชอบชอบทำงานกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าชอบเป็นแบบนั้นคงคงไม่ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
เคยคิดจะจีบบ้างไหมคะสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดจะจีบไหมเหรอเคยชอบเขาตั้งแต่ดูโฆษณาแล้วนะ แต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วจริงๆเราเราก็มันเหมือนพอทำงานด้วยกันแล้วเขาก็เป็นน้องแล้วอะเราก็ไม่ได้คิดจะจีบเขาหมายถึงว่าเคยเห็นเขาในโฆษณามาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็สวยดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็ได้ร่วมงานกัน
เคยเห็นเขาคุยกับทอมอะไรไหมคะ
อะไรนะอะไรนะเอาทีละคน
คุยกับทอมหรือว่าอะไรใน
ไม่เคยผมยังไม่รู้เลยว่าเขาชอบทอม นะฮะ
โอเค
ครับ จริงเหรอฮะยังไงครับยังไง take care
นะ
ไม่มีเนี่ย อะไรนะอะไรนะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับเวลาผมอยู่กองเวลาถ่ายละครเนี้ยผมก็จะเรียกเขาว่า มานี่มานี่เมียเมียมานี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้อย่าเข้าใจกันผิดนะครับเพราะว่าเป็นแค่บทบาทในละครแล้วเหมือนแบบเราเล่นสนุกกันตลกตลกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เขาก็สามีสามีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
อาจจะเป็นว่าเราเป็นคนดูแล take care ดีหรือเปล่าตั้งแต่สาวเนยเราด้วยตอนนั้นที่เราดูแลจนเป็นข่าว
ไอ้นะสาวเนย
เออเนยอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆเนยนี่เจอกันน้อยน้อยกว่าอายนะฮะแต่ว่า ได้เป็นประเด็นเพราะว่ามีพี่ๆแซวกันในกองใช่แค่นั้นจริงๆแล้วไม่มีอะไร
แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันกับทางโน้น
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนอย่างกับอายเนี่ยเจอบ่อยกว่า แล้วก็ทำงานด้วยกันเยอะนี่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะได้มีโอกาสเจอน้องอายอีกเมื่อไหร่เพราะว่าเพิ่งปิดกล้อง The Sixth Sense ไปด้วย
ตอนนี้โสดสนิท
ตอนนี้โสดครับ
ไม่มีคุยนอกวงการก็ไม่มีคุย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่กินเงียบเนาะ
ไม่กินเงียบครับ
เกสถามหน่อยจากตอนนี้ถ่าย Sixth Sense เนี่ย
ตื่นเต้นเลย
ตอนนี้ถ่าย Sixth Sense ในกองมีข่าวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราได้รู้เรื่องบ้างไหม
ร้อนละอู่เรื่องอะไรครับ
ระหว่างจ้ากับ ใครนะหลุยเหรอ
จ้ากับหลุย
หลุยหลุยจ้ากับนุ่นจ้ากับนุ่นกับห
จ้าหลุย
อุ้ยไม่รู้ไม่รู้มีด้วยเหรอ
ลุย
เฮ้ยอันนี้ไปถามข้างหลังดิเราไม่รู้จริง
เห็นเขาคุยกันบ้างไหมเห็นเขาคุยกันบ้างไหม
เออ ไม่ไม่เห็นไม่เห็นปกติปกติพี่หลุยเขาก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะนุ่นก็ไม่มีอะไรนี่เขาก็มาเขาก็แบบ
เจอนุ่นบ้างไหมคะในกอง
เจอตามกองครับแต่ก็นุ่นเขามาเขาก็ไม่มีอะไรนะครับเขาก็อยู่ในส่วนของเขาเขาก็ไม่ได้มายุ่มย่ามในการทำงานหรืออะไรอย่างนี้
เขาไปบ่อยขนาดไหน
ก็ไม่บ่อยมากนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมเข้าฉากกับพี่หลุยบ่อยหรือเปล่าดีกว่าเพิ่งมาจะเข้าฉากกับพี่หลุยเยอะเยอะช่วงหลังๆ ประมาณนั้น
อ่ะนะคะเรื่องของกินเงียบพี่เกดบอกว่าไม่มี
เออ
เออแล้วก็ส่วนน้องอายเนี่ยเข้าใจแหละว่าคนจิ้นแล้วก็อยากให้กลับมีละครคู่กันอีกคือดูแล้วก็อินน่ะเล่นเป็นสามีภรรยาแล้วดูแล้วน่ารักอ่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคุณหลุยคุณนุ่นแล้วก็จ๊ะขอไม่ยุ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าการที่อยู่ในกองเนี่ยก็เห็นว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะช่วงนี้ค่ะ
ใช่เขาก็สนิทสนมกันเออ ใช่ ค่ะ ใช่